สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดชลบุรีค่ะ มีอะไรให้เราช่วยเหลือคะ
ผมอยากรับเป็นผู้ปกครองของลูกสาวอะครับ ผมเลิกลากับเมียไปโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็คือผมเป็นทหารนะครับ คืออยากให้ลูกสาวได้รับสิทธิ์การเป็นลูกข้าราชการนะครับ ผมจะทำยังไงดีอะครับ
ใจเย็นๆนะคะ ทางเรายินดีช่วยเต็มที่ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ
ช่วยด้วยนะครับ ช่วยด้วยนะครับ
เรื่องราวมันเป็นมายังไงคะ
คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คือผมเนี่ยเลิกกับเมีย แต่ว่าลูกสาวเนี่ยก็อาศัยอยู่กับผม ผมได้รู้มาว่าสวัสดิการกองทุนทหารผ่านศึก จะมีทุนให้ลูกสามารถได้เรียนฟรีได้ตั้งแต่ม.4 ถึงปริญญาตรี แต่ผมกับเมียไม่ได้จดทะเบียนกันทำให้ลูกสาวไม่ได้รับสิทธิ์ครับ ผมต้องขอให้ศาลเยาวชนและครอบครัว ให้มีคำสั่งรับรองบุตรตามกฎหมาย ถ้าไปที่ศาลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย ซึ่งผมพูดแบบไม่อายเลยนะครับว่าผมไม่มีเงินทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ แต่ลูกสาวผมมันจะเป็นยังไง ถ้าไม่ได้รับทุนตรงนี้ ผมเครียดมากเลยครับ
เรื่องนี้ไม่ยากค่ะ กองทุนยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมช่วยได้ โดยเราจะนำเสนอเรื่องนี้ไปให้คณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือประจำจังหวัดชลบุรี พิจารณาให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ครับครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ จะเร่งรัดนำเรื่องของพี่ค่ะ เข้าประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือค่ะ
โดยหลักสำคัญ 2 ประการในการให้ความช่วยเหลือก็คือ หลักความสุจริตและมีรายได้น้อย ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ด้วยตนเอง เป็นค่าจ้างทนายความและค่าธรรมเนียมศาลแล้วนะคะ ก็จะทำให้คุณมีโอกาสเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้มีรายได้น้อย ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ด้วยตนเองค่ะ
ช่วยได้มากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เข้ามากำกับดูแลบริหารราชการ ก็ได้มอบนโยบายเร่งด่วนเชิงรุกในการทำงานของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นความสำคัญในการให้บริการประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมด้วยความยุติธรรม สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งนโยบายนี้เรียกว่า ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขค่ะ
โอ้โห ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังเชื่อมโยงทุกภาคส่วน ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของผู้มาใช้บริการ โดยการลดขั้นตอนของการติดต่อนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้เทคโนโลยีฐานข้อมูล หรือที่เรียกว่า DXC ค่ะ
อะไรจะขนาดนั้นครับ
ยังไม่พอค่ะ
ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ เรายังช่วยเหลือประชาชนในการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย และการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท มีการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนขึ้นในทุกตำบลทั่วประเทศนะคะ โดยมีการจัดตั้งอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลทำหน้าที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชนในพื้นที่ตำบลใกล้ชิดประชาชน แล้วเชื่อมโยงไปยังสำนักงานยุติธรรมจังหวัดค่ะ
รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพให้กับประชาชนทางด้านกฎหมาย และความเป็นธรรม เป็นกลไกอำนวยความยุติธรรม เชื่อมโยงกับการให้บริการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ
โอ้โหแม่เจ้า
อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ
ด้วยการทำงานและการให้บริการในรูปแบบใหม่นี้ทำให้เห็นถึงสถิติในการให้บริการในปี 2563 เพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง 3 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2562 และเป็นสถิติการให้บริการที่เป็นจำนวนสูงมากที่สุด เท่าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเคยทำมาเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
แน่
หรือไม่จริงคะ
อยากให้เสร็จเร็ว
คุณคะ
ครับ
ค่ะ พอดีจะแจ้งว่าทางคณะอนุกรรมการนะคะได้มีมติพิจารณาอนุมัติให้ความช่วยเหลือ เป็นค่าจ้างทนายความแล้วก็ค่าธรรมเนียมศาลรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 13,000 บาทนะคะ เพื่อให้ร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งให้คุณเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายของบุตรผู้เยาว์นะคะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ลูกสาวของคุณนะคะ ได้รับโอกาสและสิทธิต่างๆ จากการรับรองบุตรในครั้งนี้ค่ะ
โอ้โห
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับดำเนินการไวมากเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ
ยุติธรรมสร้างสุข
ยุติธรรมเชิงรุก
สร้างสุขแก่ประชาชน
ยุติธรรมเชิงรุก สร้างสุขแก่ประชาชน
สร้างสุขแก่ประชาชน ยุติธรรมสร้างสุข
ยุติธรรมสร้างสุข ยุติธรรมเชิงรุก
ยุติธรรมสร้างสุข ยุติธรรมเชิงรุก สร้างสุขแก่ประชาชน
ยิ้ม